やっぱりマツダって
ที่มาสด้า
広島の
สปิริตของชาวฮิโรชิมานั้นยิ่งใหญ่
血が濃いっていうんですかね。だから
เราทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าแม้แต่จะฝัน
普通考えないようなことをやるんですよね。難しいものがあったら
เมื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายเราคิดแค่ว่าต้องข้ามไปให้ได้
取り組む。例えばロータリーエンジンを
เช่นเราผลิตเครื่องยนต์โรตารี่เพื่อจำหน่าย
量産化した。その当時
ณเวลานั้น
ロータリーエンジンっていうのは
เครื่องยนต์โรตารี่ก็ยังเป็นแค่ฝันสำหรับคนทั่วไป
夢のエンジンみたいな夢です。
กระทัดรัดน้ำหนักเบาทรงพลัง
小型で軽量でハイパワー。このロータリーエンジン
มาสด้าเป็นบริษัท
マツダだけ
ที่ทำฝันของโรตารี่ให้เป็นจริง
なんか普通
ไม่ยากหรอก
みんながやってることをその通りやって、
ที่จะเลือกทำ
うまく
เหมือนคนอื่นเพราะธุรกิจมันเป็นอย่างนั้น
儲けたりビジネスすればいいんですけど、
ที่มาสด้าไม่มีใครคิดอย่างนั้น
マツダはそういうふうに考えない。変わり者なんです。
พวกเราเป็นคนที่ต่างออกไป
人と違うやり方をどうしてもやるんです。
เพราะเราเลือกที่จะเดินบนทางที่น้อยคนจะเลือก
24時間
แล้วเราก็พิสูจน์ด้วยการพัฒนาเครื่องยนต์ที่วิ่งได้ต่อเนื่องกว่า
ずっと走り続けて壊れない。誰よりも長生き走る。
24 ชั่วโมง
それを証明するのが
คงทนและแข็งแกร่ง
ルマン24 時間ね。
เราลงแข่งขันในสนามเลอมังส์ 24 ชั่วโมง
まさか勝つと思ってる。正直な気持ち。
ไม่มีใครคิดว่าเราจะชนะ แต่
偉大な精神っていうのは決して諦めない
มันคือความจริง เป็นสปิริตของชาวฮิโรชิมาที่ไม่เคยยอมแพ้และมุ่งมั่นที่จะไปให้สุด
英語で言えばcan do です。
ด้วยทัศนคติที่ว่าเราทำได้
馬力が高い方がいい。
ความเชื่อเดิมๆบอกว่าแรงม้ายิ่งสูงยิ่งดีแต่เราไม่เชื่อเช่นนั้น
これ常識なんです。その常識を違うやり方で超えたい。スポーツカーは重
เราเชื่อว่ารถสปอร์ตที่ดีต้องมีน้ำหนักเบา
スポーツに限るというのが我々の考えです。だから
แม้รถสปอร์ตของเราจะมีกำลังแค่
300 馬力じゃなくて250馬力。
250 แรงม้าไม่ใช่ 300
250馬力でも300
แต่ 250 แรงม้าของเราไปได้เร็วกว่า
コーナー
ในสนามแข่งโค้งต่อโค้ง
サーキット、
รถที่เบากว่าไปได้เร็วกว่า
軽量のコーナーを早く曲がる。未来は
ในอนาคต
燃費もちゃんと解決しないと
ถ้าเราไม่แก้เรื่องน้ำมันการขับรถก็จะไม่ใช่เรื่องสนุก
ちょっと楽しくないですよ。だから技術開発もそのことを考
นั่นคือคำตอบว่า
え、エンジンの
ทำไมเรามุ่งสร้างเครื่องยนต์ของเรา
燃費を世界一にするということにこだわる。
ให้เป็นเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันที่สุดในโลก
軽くて
ด้วยขนาดเครื่องที่กระทัดรัด
ちっちゃなエンジン、軽い車体、
น้ำหนักเบา
すごく
โครงสร้างตัวถังเบา
デザイン、
และดีไซน์ที่โดดเด่น
それに合わせればまた
เราตั้งใจสร้างมาตรฐานให้แก่โลกรถยนต์มาสด้าจะท้าทายทุกเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
新しい世の中の価値観が生まれそうな気がします。変わらないことはね、
และทำให้เป็นไปได้
挑戦し続ける。いろんなことに挑戦。
ความเชื่อนี้จะไม่เคยเปลี่ยน
それが人と違う道であっても
เรารักจะทำในสิ่งที่ต่างออกไป
気にするんじゃないよ。
นั่นคือตัวตนของเรา